ประวัติพระครูวิหารกิจจานุการหลวงพ่อปานโสนันโทรชาติภูมิของหลวงพ่อปาน ท่านได้ถือกำเนิดที่ย่านวัดบางนมโค เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2418 โยมบิดาชื่ออาจโยมมารดาชื่ออิ่มนามสกุลสุทธาวงศ์ โดยอาชีพทางครอบครัวคือทำนา สาเหตุที่โยมบิดาขนานนามท่านว่าปาน เนื่องจากท่านมีสัญลักษณ์ประจำตัวคือปานแดงอยู่ที่นิ้วก้อยมือซ้าย ตั้งแต่โคนนิ้วถึงปลายนิ้ว หลวงพ่อปานในวัยเด็กหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้กล่าวไว้ หลวงพ่อปานท่านเป็นคนบางนมโค เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างจะมั่งคั่งอยู่สักหน่อย สมัยนั้นเขามีทาสกันที่บ้านท่านก็มีทาส เมื่อสมัยตอนเป็นเด็กหลวงพ่อปานท่านมีนิสัยชอบเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องกุศลตั้งแต่เด็กๆ ระหว่างที่ท่านไปเยี่ยมคุณย่า ท่านได้ยินเสียงพี่น้องบอกกับคุณย่าที่นอนป่วยอยู่คำว่าพระอรหัง พระอรหัง เพื่อให้เกิดจิตที่เป็นกุศล หลวงพ่อปานในวัยเด็กก็เกิดความสงสัยอยากจะรู้เลยขึ้นไปบนเรือน ตั้งใจจะถามพวกผู้ใหญ่ดูว่าการที่ท่องพระอรหังคืออะไรกัน ยังไม่ทันจะได้ถามทางผู้ใหญ่เขาเห็นว่ายังเป็นเด็กไม่อยากให้เข้ามายุ่มย่ามในระหว่างที่จะมีการตายเกิดขึ้น ท่านก็เลยโดนดุและโดนไล่ให้ไปเล่นที่อื่น พอตกเย็นวันนั้นท่านกำลังกินข้าว จิตของท่านก็นึกเรื่องพระอรหังที่ยังติดหูอยู่ หลวงพ่อปานในวัยเด็กก็คิดว่าคงจะเป็นเรื่องดีแน่ๆท่านเลยลองพูดออกมา พระอรหัง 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 ระหว่างนั้นเองโยมแม่ของหลวงพ่อปานก็เลยดูท่านสยกใหญ่ว่าการที่เราพูดพระอรหัง3 ครั้งนั้น เราท่องให้คนใกล้ที่จะตายเขาได้ยินเท่านั้น เจ้ามาท่องคำนี้ทำไม มันจะเป็นรางร้ายที่ไม่ดีเอานะทำให้คนอื่นเขาตายไปด้วย